ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็คือจะมา cast เกมนั่นเอง cast เกมวันแรกครั้งแรก มา ก็คือเล่นในคอมนะทุกคนไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะก็คือพี่ใช้แท็บเล็ตเป็นการถ่ายนั่นแหละ <coughs> นี่นะทุกคนมาแล้ว ก็คือพี่พี่ เว้ย กัน นี่นะทุกคนตัวของพี่ถึงไหน <coughs> ไม่ใช่ เออ ก็คือแบบ ประมาณนี้ กดเดินทุกคนอาจจะกดเดินกดตัวนี้นะ ว้า ตัวนี้ กดเดินก็ทุกคนก็จะดูนะ กดจะเป็นอย่างนี้ ก็จะเดินนะคะ อ่าถ้ากดตัว A กด A นี่นะกด A ก็คืออย่างนี้ ก็จะเดิน กดตัว S กดตัว S นะคะข้างๆเราเลย ก็คือ จะแบบถอยหลัง ตัวตัว B ตัว D D D ตัว D นะทุกคนดิตัว D กด ก็คือจะเดินไปอีกทางเดินทางซ้ายเลยมั้งมา ก็คือขั้นตอนแรก มาแต่งตัวกันก่อน ก็คือแบบ แต่งตัว ทุกคน <laughs> มีเจ้าตัวน้อยด้วย มาไปเรื่อยๆ enter ปัง นี่ สุพี่ คือแบบ เดี๋ยวเสือไดโนเสาร์ แล้วกัน คือพี่จะตัดไปตอนที่แต่งตัวเสร็จเลยนะทุกคนคือตอนนี้แบบพี่แต่คนมาลุมพี่ทุกคนดูดิ <coughs> ซึ่งวันนี้เขาเป็นไข้นะคะช่วงนี้ก็คือแบบเป็นไข้มันเป็นไข้ก็เลยก็เลยแบบ นานๆที่จะมาลงคลิปอะเนาะเออ ก็คือ หาอะไรตกแต่งหน่อยข้างหลัง ใส่หางนี่ดีป่ะ เข้ากันปะเนี่ยมันจะเข้าอยู่แหละ ฮะธานอส ทุกคนธานอสดูดิธานอสเห็นปะ จริงๆในก็มาอาจจะไม่เห็นนะเออน่าจะเห็นแหละอืม คือธานอสแก ธานอสมาได้ไงก่อนในบุคคลเบนจ้ะ นี่เขาบอกกระบิกระปิบาร่าน่ารัก เสร็จแล้วทุกคนนี่นะพี่เดินออกก่อน เอาเจ้านี่ เอาไป ผมจะหนูเอาโอ้โอ้โอ้ เนี่ยทุกคนการแต่งตัวพี่เออ นี่นะ เดี๋ยวพี่ก็จะไปหาแบบ เขาจะไปหา ในส่วนบ้านกัน ที่ว่าง หาที่ว่างกันนี่ตรงนี้กดค่ะ ถอยหลัง กด